I'm really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가
สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติ๋งมาแชร์สูตรดีๆในการพอกหน้ามาร์กหน้าจากธรรมชาตินะคะ ช่วยบำรุงผิวแล้วก็ยังเผยผิวให้กระจ่างใสได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ สูตรนี้ก็จะมีน้ำผึ้งโยเกิร์ตแล้วก็น้ำมันมะกอกนะคะ สูตรนี้จะช่วยบำรุงผิวหน้าให้นุ่มชุ่มชื้นได้อย่างล้ำลึก และก็ยังช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นใต้ผิวได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ผิวยังฉ่ำวาวแล้วก็อิ่มฟูนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ยังช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยเหี่ยวย่นได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ พอกหน้านะคะ เราจะใช้ประมาณ โยเกิร์ตหนึ่งช้อนชานะคะ น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งใช้ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำมันมะกอกนะคะ ใช้ครึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราคนให้เข้ากันนะคะ
이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. Yeah.
นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้สูตรดีๆอีกสูตรของการพอกหน้านะคะ นี่ค่ะ สูตรนี้นะคะ พอกหน้าทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ ติ๋งแนะนำว่าให้ทำพอกช่วงเย็นก่อนเราอาบน้ำช่วงเย็นนะคะ พอกเสร็จแล้วแล้วก็อาบน้ำตามไปเลยค่ะ จะจะช่วยทำให้ผิวหน้าของเรานะคะ ผ่อนคลายค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาผิวหน้าของเราก็จะสดใสนะคะ นี่ค่ะ ไปลองทำสูตรพอกหน้าสูตรนี้ดูนะคะ เป็นสูตรที่ดีของการพอกหน้าอีกสูตรเลยค่ะ เพราะว่าสูตรนี้นะคะ ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าของเรานะคะ ช่วยทำให้ใบหน้าของเราขาวกระจ่างใสอิ่มฟูแล้วก็ฉ่ำวาวด้วยค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าใครชอบสูตรนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ